ทารกจำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่เหมาะสม เพื่อเสริมสร้างให้ร่างกายเจริญเติบโต แต่ทารกก็เลือกอาหารกินเองไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่จึงมีส่วนสำคัญที่จะช่วยเลือกอาหารที่ดีที่สุดตามวัยของทารกแต่ละคน เราจะแบ่งอาหารตามวัยของทารกได้ หก ช่วงวัย คือ ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงช่วงอายุหลัง หนึ่ง ปี ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถเตรียมอาหารที่เหมาะสมให้ลูกในแต่ละช่วงวัยได้ตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ อาหารสำหรับทารกแรกเกิดถึงอายุ หก เดือน นมแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุดในช่วงอายุ หก เดือนแรก ทารกจะได้รับสารอาหารที่เพียงพอจากนมแม่ของคุณแม่ที่มีสุขภาพดี หรือได้จากนมดัดแปลงสำหรับทารก ในกรณีที่คุณแม่ไม่สามารถให้นมได้ แต่ถ้าแม่มีสุขภาพดี และสามารถให้นมแม่ได้อย่างเต็มที่ นมแม่อย่างเดียวก็เพียงพอต่อการเจริญเติบโตจนถึงอายุประมาณ หก เดือนแต่ในกรณีที่การเจริญเติบโตของทารกมีแนวโน้มลดลง หรือกรณีที่คุณแม่ไม่สามารถให้นมแม่ได้อย่างเต็มที่ อาจพิจารณาป้อนอาหารตามวัยแก่ทารกก่อนอายุ หก เดือนได้ แต่ไม่ควรป้อนก่อนอายุ สี่ เดือน และไม่ช้ากว่าอายุ หก เดือน อาหารตามวัยสำหรับทารกอายุ หก เดือน ในช่วงอายุ หก เดือน ควรให้ทารกกินนมแม่อยู่ และเพิ่มอาหารที่บดละเอียดหนึ่งมื้อ โดยคุณแม่สามารถเลือกอาหารให้ครบ ห้า หมู่มาปรุงอาหารตามสัดส่วนที่เหมาะสมให้ลูกกินได้ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวต้มบดละเอียด สาม ช้อนกินข้าว ไข่แดงครึ่งฟองสลับกับตับบด หนึ่ง ช้อนกินข้าว หรือปลาบดละเอียด สอง ช้อนกินข้าว ผักต้มเปื่อยบดละเอียดครึ่งช้อนกินข้าว น้ำมันพืชครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าผสมอาหารให้เข้ากัน และผลไม้สุกบดละเอียดสำหรับมื้อว่าง หนึ่งถึงสอง ชิ้น อาหารตามวัยสำหรับทารกอายุ เจ็ด เดือนเมื่อทารกอายุย่างเข้า เจ็ด เดือน คุณแม่สามารถเพิ่มปริมาณอาหารและความหลากหลายของอาหารได้มากขึ้น อีกทั้งลดความละเอียดของอาหารลง แต่ยังคงจำนวนที่ หนึ่ง มื้อ ควบคู่กับการกินนมเหมือนเดิม โดยสัดส่วนการปรุงอาหารที่เหมาะสมใน หนึ่ง มื้อ เช่น ข้าวต้มบดหยาบ สี่ ช้อนกินข้าว ไข่ทั้งฟองบดหยาบสลับกับตับหรือเนื้อสัตว์ต่างๆบดหยาบ สอง ช้อนกินข้าว ผักต้มสุกบดหยาบครึ่งช้อนกินข้าวน้ำมันพืชครึ่งช้อนชาคลุกเคล้าผสมอาหารให้เข้ากัน ผลไม้สุกบดหยาบสำหรับมื้อว่าง หนึ่งถึงสอง ชิ้น อาหารตามวัยสำหรับทารกอายุ แปดถึงเก้า เดือน ทารกในวัย แปดถึงเก้า เดือน มีความต้องการอาหารมากขึ้น คุณแม่สามารถเลือกปรุงอาหารเหมือนตอนที่น้องอายุ เจ็ด เดือนได้ แต่ให้เพิ่มอาหารเป็น สอง มื้อ ควบคู่ไปกับการกินนมแม่ แนะนำให้เพิ่มปริมาณอาหารในแต่ละมื้อ และความหนืดข้นของอาหารมากขึ้นด้วยยกตัวอย่างเช่น ข้าวหุงนิ่มๆบดหยาบ ห้า ช้อนกินข้าว ไข่ทั้งฟองบดหยาบสลับกับตับหรือเนื้อสัตว์ต่างๆสับละเอียดโดยเพิ่มปริมาณให้มากขึ้นจากช่วงอายุ เจ็ด เดือน ผักต้มสุกหั่นละเอียด สอง ช้อนกินข้าว น้ำมันพืชครึ่งช้อนชาคลุกเคล้าผสมอาหารให้เข้ากัน ผลไม้สุกตัดเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับมื้อว่าง สองถึงสาม ชิ้น อาหารตามวัยสำหรับทารกอายุ สิบถึงสิบสอง เดือน เมื่อทารกอายุเข้าสู่วัย สิบถึงสิบสอง เดือน ทารกจะเริ่มมีฟันขึ้น มีการบดเคี้ยวอาหารได้ดีขึ้น คุณแม่สามารถเลือกปรุงอาหารได้หลากหลายมากขึ้น และเพิ่มปริมาณให้เพียงพอกับความต้องการของน้องได้ โดยการกินนมแม่ควบคู่กับการกินอาหารสามมื้อ ที่มีปริมาณมากขึ้นกว่าช่วงเดือนก่อนๆ ยกตัวอย่างเช่นข้าวสวยหุงนิ่มๆบดหยาบ ห้า ช้อนกินข้าว ไข่ทั้งฟองสลับกับตับหรือเนื้อสัตว์ต่างๆสับละเอียด โดยเพิ่มปริมาณให้มากขึ้นจากช่วงอายุเดือนก่อนหน้า ผักต้มสุกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หนึ่งถึงสอง ชิ้น น้ำมันพืชครึ่งช้อนชาคลุกเคล้าผสมอาหารให้เข้ากัน ผลไม้สุกตัดเป็นชิ้นเล็กๆ สามถึงสี่ ชิ้น อาหารตามวัยสำหรับเด็กอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป เมื่อลูกอายุครบ หนึ่ง ปี การกินนมจะเป็นอาหารเสริมเท่านั้น ควรให้ลูกได้กินอาหารเหมือนผู้ใหญ่ คือการกินอาหารให้ครบ สาม มื้อ สารอาหารครบ ห้า หมู่ ปรุงอาหารให้มีลักษณะใกล้เคียงกับอาหารผู้ใหญ่ โดยทำให้สุก อ่อนนุ่ม ชิ้นเล็ก และรสไม่จัด ควรให้อาหารว่างเป็นผลไม้ระหว่างมื้ออาหาร วันละ หนึ่งถึงสอง มื้อ และหลีกเลี่ยงการให้ขนมเป็นอาหารระหว่างวัน นอกจากนั้นวิธีการกินควรฝึกให้เด็กเริ่มใช้ช้อนตักอาหารเอง หรือฝึกให้ร่วมโต๊ะกับผู้ใหญ่ เพื่อค่อยๆฝึกวินัยในการกินได้ ข้อสำคัญ เมื่อลูกอายุครบ หนึ่ง ปี ควรเริ่มให้ลูกเลิกดูดขวดนม และเริ่มฝึกให้ใช้หลอด หรือแก้วแทน เพื่อให้ลูกใส่ใจในการกินอาหารในแต่ละมื้อ จะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน และเติบโตแข็งแรงสมวัย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สุขภาพเด็ก โรงพยาบาล Nakornthon